นวัตกรรมมีกี่รูปแบบมีอะไรบ้าง นวัตกรรมรูปแบบที่ ห้า Product Performance นะคะ หรือประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมรูปแบบนี้เกดคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกัน แล้วก็โอ้โหทุกคนอันนี้มันต้องเป็นนวัตกรรมแน่ๆเลย ก็คือเวลาที่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ มันมักจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ มีคุณลักษณะใหม่ๆ มีฟังก์ชันการใช้งานใหม่ๆ อะไรขึ้นมา มีรูปลักษณ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ เช่นจาก iPhone นะคะ ตอนนี้ iPhone หก เป็น iPhone แบบใหม่นะคะ iPad iPad Pro นะคะ ที่มีฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมา มีโอ้กล้องสามารถถ่ายหน้าถ่ายหลังแล้วชัดแจ๋วแหววอะไรพวกนี้นะคะ หรือพัดลมนะคะไดซันนะคะไดซันไดซันเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นพัดลมที่ไม่มีใบพัดสามารถฟอกอากาศได้ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคุณลักษณะใหม่ๆ เราเรียกว่า Product Performance นะคะ หรือประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ แบบที่ หก Product System หรือระบบผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นนวัตกรรมจากการปรับปรุงระบบของผลิตภัณฑ์ หรือคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับพฤติกรรมการใช้การบริโภคหรือการซื้อของผู้ บริโภคมากขึ้นนะคะ เป็นระบบผลิตภัณฑ์เช่น ขายสินค้าเป็นชุด Product นะคะ สานต่อขยายต่อส่วนเสริมนะคะยกตัวอย่างเช่นรถยนต์นะคะ เช่นรถยนต์ยี่ห้อต่างๆเนี่ยเวลาเราซื้อรถยนต์มาก็จะต้องมีอุปกรณ์เสริมที่เช่น ถ้าเป็นรถยนต์ก็มีไฟท้ายไฟหน้า ส่วนย่อส่วนขยายส่วนที่ตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทั้งหลายหรือ iPad iPhone เนี่ยก็จะต้องซื้อหูฟังของเขาซื้อแอปพลิเคชันนู้นแอปพลิเคชันนี้ที่ใช้กับ iPad iPhone ได้ อันนี้ก็ถือเราเรียกว่านะคะเป็น Product System ซึ่งเป็นระบบผลิตภัณฑ์ หรือเป็น Ecosystem ที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ นวัตกรรมรูปแบบที่ เจ็ด Service Innovation นะคะ หรือนวัตกรรมจากการปรับปรุงรูปแบบการบริการเพื่อสร้างประสบการณ์การใช้งานที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้บริการแต่ละกลุ่ม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เเดี๋ยวนี้เวลาเราไปทานอาหารในห้างบางห้างนะคะ บางร้านนะคะ เราไม่ต้องไป รอบัตรคิวแล้วแต่เราสามารถจองคิวผ่านแอปพลิเคชันได้ แล้วก็รับส่วนลดพิเศษกี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ หรือ บางครั้งบาง ห้างนะคะ เวลาที่เราจะไปจอดรถนะคะ เรามี แอปพลิเคชันที่จอดรถได้โดยที่เราไม่ต้องแบบไปวนหาที่จอดรถอะไรอย่างนี้ แต่ต้องจองก่อนล่วงหน้า แล้วต้องไปปรากฏกี่นาทีกี่นาทีก็ว่าไป หรือธนาคารบางธนาคารนะคะ ที่ คนที่มีเงินฝากหลาย หลายหลายร้อยล้านอะไรเงี้ย ก็จะมีบริการแบบพรีเมียมนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาดูแลถือ ที่ทำงานที่บ้านอะไรอย่างนี้ หรือเราใช้ online banking เนี่ย เวลาที่เราใช้ online banking มันก็จะมีสิทธิประโยชน์อะไรมากมายนะคะ หรือนะคะ บางทีอย่างพวก Airbnb หรือพวก Grab อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น Service Innovation ใหม่นะคะ หรือ ไลน์ ที่เราเรียก ไปซื้ออาหารโดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็น Service Innovation แบบใหม่ๆนะคะ ที่ปรับให้เหมาะกับยุคสมัยของคนในยุคปัจจุบันนะคะ ที่ตอนนี้เราก็ไม่อยากออกไปจากบ้านเนาะ เพราะว่าเรื่องของมลภาวะต่างๆนะคะ นวัตกรรมรูปแบบที่ แปด นะคะ Channel ช่องทางการจำหน่ายติดต่อนะคะ เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการสร้างรูปแบบช่องทางการเข้าถึงผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆขององค์กรนะคะ เพื่อสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีให้กับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มนะคะ โดยวิธีการนะคะทำให้หลากหลายมากขึ้น มีการเพิ่มและขยายช่องทางการจำหน่ายใหม่ๆ หรือใช้ช่องทางการจำหน่ายที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ เช่น เมื่อก่อนเราอาจจะขายมีขายหน้าร้านนะคะ ขายโดยตรงนะคะ หรือมีขายผ่านยี่ปั๊วหรือมีเซลล์ไปถือตัวเลย ไปถึงองค์กรเลย แต่เดี๋ยวนี้มีการเพิ่มช่องทางขายผ่านสื่อออนไลน์ เช่น Facebook ไอ จี นะคะ หรือ เอ่อ Lazada นะคะ Shopee เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะทำให้สามารถเข้าถึงฐานลูกค้าได้มากขึ้น มีศูนย์สร้างประสบการณ์นะคะ Experience นะคะ Center สร้างพื้นที่ส่งเสริมให้ลูกค้าเนี่ยมีพันกับผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะคะ โชว์รูมนะคะ ที่สามารถให้ลูกค้าสามารถทดลองขับก่อนซื้อจริงได้นะคะ หรือว่ามีร้านแบบ pop-up นะคะ สร้างบรรยากาศที่น่าสนใจขึ้นมาแบบชั่วคราวที่จะจัดแสดงและขายสินค้า อันนี้เราก็เป็นการพัฒนาช่องทางการติดต่อหรือจำหน่ายแบบใหม่ๆนะคะ อ่า เกมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ การปรับตัวนะคะ ก็เอ่อมีแท็กซี่นะคะ เขาก็ปรับตัวนะคะ จากเดิมที่แบบไปขับรถรอตามสนามบินต่างๆ หรือไปรอตรงแหล่งบันเทิงต่างๆ หรือโรงแรมต่างๆ เพื่อรอรับลูกค้า ตอนนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นขับแท็กซี่ผ่าน Grab ด้วย แล้วก็มีไลน์ของตัวเอง ที่ลูกค้าขับแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย แท็กซี่คนนี้ไว้ใจได้ คนนี้เออคุยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ add ไลน์ไว้พอถึงเวลาใกล้ๆเช็คว่าแท็กซี่คนนี้อยู่ไหน นี่ก็คือการปรับเปลี่ยนเรื่องของเอ่อช่องทางการติดต่อกับลูกค้า ในขณะเดียวกันภรรยาของเขานะคะ ก็เอ่อขายกับข้าว เดี๋ยวนี้เขาก็ให้ภรรยาของเขาเนี่ยไปเรียนเรื่องของการทำอาหารจาก YouTube แล้วก็มาลองทำกิน เมื่อทำจนอร่อยแล้วนะคะ ทำจะไม่กี่เมนูเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เปิดนะคะผ่าน Facebook นะคะ ผ่าน Facebook Group ผ่าน ไลน์ นะคะ แล้วผ่าน Instagram นะคะ เวลาที่วันนี้สมมติว่าจะทำทำปูนึ่ง ทำแกงเขียวหวาน ทำอะไรที่มันดูอร่อย แล้วก็น่ากิน แกงส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โพสต์ Facebook แล้วก็บอกว่าวันนี้จะทำอันนี้นะ มีใครสนใจบ้างนะคะ ก็มีคนมาจองแล้วก็จ่ายเงินผ่าน ผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็จ้างมอเตอร์ไซค์ไปส่ง อันนี้ก็คือการช่องทางใหม่ๆ ทำไมเดี๋ยวนี้คนไม่มีหน้าร้าน เราก็สามารถค้าขายได้ แต่ต้องปรับตัวแล้วก็พัฒนาอยู่เสมอนะคะ นวัตกรรมรูปแบบที่ เก้า นะคะ แบรนด์นะคะ นวัตกรรมที่มาจากการใช้แบรนด์เป็นตัวสร้างประสบการณ์ต่างๆ ตามแบรนด์ ดี เอ็น เอ ขององค์กรนะคะ มีการขยายแบรนด์นะคะ แบรนด์ extension เช่นบางทีเราจะเห็นนะคะ กาแฟบางยี่ห้อที่เป็นกาแฟที่ดังๆ เช่น Starbucks นะคะ จุดแข็งของเขาคือเรื่องของกาแฟเมนูต่างๆที่สร้างสรรค์ออกมานะคะ ต่อมาเขาก็ขยายเป็นเมนูชาเพิ่มเติมภายใต้แบรนด์ Starbucks อันนี้เราก็ถือว่าเป็นแบรนด์ extension นะคะ หรือยกระดับแบรนด์ขึ้นมา การให้ผู้อื่นใช้แบรนด์ใช้ความน่าเชื่อถือของแบรนด์มาช่วยขยายการเข้าถึงถึงองค์กรนะคะ และอีกอันนึงก็คือการรวมตัว การเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นมันมีนาฬิกาบางยี่ห้อนะคะ ที่เป็น high-end ไปร่วมมือกับรถยนต์หรู high-end เช่นกันนะคะ แล้วก็ทำนาฬิกาแบบรุ่น limited นะคะ ที่มีรูป สัญลักษณ์ของรถยนต์ที่อยู่ในนาฬิกา อันนี้ก็เป็นการ co-branding กันโดยเอาสิ่งที่เป็น high-end high-end ของตัวเองมารวมตัวกันนะคะ มันเป็นเรื่องของแบรนด์ที่การใช้แบรนด์ทั้งสองส่วนเนี่ยเป็นการสร้างประสบการณ์ร่วมกัน ถามว่าลูกค้าของ รถยนต์นะคะ เขาก็อยากจะใช้นาฬิกาที่มีแบรนด์ของรถยนต์ไปอยู่ตรงนั้น เขาก็มีเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ขยายกลุ่มเป้าหมาย นวัตกรรมรูปแบบสุดท้ายนะคะ Customer Engagement หรือเครือข่ายความผูกพันกับลูกค้านะคะ เป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการสร้างความผูกพันกับลูกค้าในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ลูกค้ามองหรือลูกค้าคาดไม่ถึงนะคะ เช่น แบรนด์บางแบรนด์ ผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์ของบางองค์กรนะคะ ก็ให้ลูกค้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่การออกแบบตั้งแต่แรก การเลือกวัตถุดิบตั้งแต่แรกนะคะ หรือ เอ่อ แบรนด์บางแบรนด์หรือองค์กรบางองค์กรนะคะ ก็มอบประสบการณ์นะคะ แสนสะดวกให้กับลูกค้านะคะ ลดการกระทำที่ซ้ำซากของผู้ใช้งาน เพื่อให้ชีวิตเขาเนี่ยง่ายขึ้น มีการใช้ประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ สร้างประสบการณ์ เช่นบางองค์กรนะคะ ก็มีเรื่องของการใช้พวก เอ อาร์ วี อาร์ นะคะ มาใช้ในการสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้ารู้สึกว่าสนุกนะคะ รู้สึกว่าได้มีส่วนร่วมหรือว่าได้ผูกพันกับแบรนด์ขององค์กร ห้างบางห้างนะคะ ก็จะมี เอ่อ เรื่องของ สาม ดี นะคะ Body Scanning หรือพวก เอ่อ Magic Mirror Smart Mirror นะคะ ที่ทำให้ลูกลูกค้าได้ใช้งานและรู้สึก โอ้โห มันประทับใจผูกพันกับแบรนด์ ผูกพันกับองค์กรเป็นต้นนะคะ ทั้งหมดที่เล่ามาให้ฟังนั่นก็คือนวัตกรรมทั้ง สิบ รูปแบบนะคะ ข้อดีของนวัตกรรมทั้ง สิบ รูปแบบเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือช่วยขยายกรอบแนวคิดเกี่ยวกับนวัตกรรมของเราให้มากขึ้น นอกเหนือจากที่เรารู้จักกันแค่นวัตกรรมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ บริการและกระบวนการเท่านั้น อันนี้พอมันมี สิบ รูปแบบ เราก็สามารถเข้าใจได้ว่านวัตกรรมทั้ง สิบ รูปแบบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเราจะพัฒนาไอเดียใหม่ๆ ประสิทธิภาพการทำงานใหม่ๆ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้มาตอบโจทย์ขององค์กร เราทำได้ส่วนไหนบ้าง รูปแบบที่สองคือสามารถเห็นแนวทางของปัญหานะคะว่ามีอะไรที่เราสามารถพัฒนาขึ้นไปได้บ้าง หรือมีแนวทางอะไรที่จะทำให้ดีขึ้นได้บ้างนะคะ โดยไม่จำกัดกรอบอยู่ในกรอบสั้นๆว่าเฮ้ยฉันทำงานอยู่ตรงแผนกนี้ฉันก็ทำได้แค่นี้ แต่เราพอเราเห็นกรอบทั้งสิบรูปแบบแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงส่วนไหนขององค์กรเราก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือเราจะเห็นว่านวัตกรรมทั้งสิบรูปแบบเนี่ย มันครอบคลุมทุกแผนก ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กร ทุกส่วนขององค์กรเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่แผนกไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงส่วนไหนขององค์กร เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยในการคิดสิ่งใหม่ๆ เสนอไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนานวัตกรรมให้กับองค์กรได้ รวมถึงพัฒนาตัวเองได้นะคะ Creative to Innovation นวัตกรรมคุณทำได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อพัฒนาไปด้วยกันนะคะ จับมือกันค่ะ เพื่อรับมือกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เก๋เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่สละเวลามาฟัง YouTube ช่องนี้นะคะ แล้วรอติดตามคลิปใหม่ๆที่จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ